ติดต่อเรื่องเช่าที่ผมก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าในบ้านเนี้ยมีมีอะไรบ้างผมว่ามีมีศพ เกือบสิบกว่าศพอยู่ที่นี่เจ้าของเจ้าของเจ้าของที่เนี่ยพาผม ขึ้นไปดูข้างบนผมก็ตกใจนิดนึงก็ไม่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 ลบหลู่ท่านหรอก ไปเห็นแกนอนเนี่ยก็คือแกไปแล้วก็มีผนังแกก็ เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้เรามันมีไฟตรงไหนของ ทางที่ตรงนี้เขารั่วครับ แล้วมาก็มาตกใจแต่เขายังไม่ได้ พระข้างบน ก็มัน ไอเหตุการณ์อย่างเงี้ย คือพอผม มาติดต่อเรื่องเช่าที่ผมก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าในบ้านเนี้ยมีมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะอันนี้พอ พอผมเข้าไปพอเขาพาเจ้าของเจ้าของเจ้าของที่เนี่ย พาผม ขึ้นไปดูข้างบนผมก็ตกใจนิดนึงแต่ว่าข้าวของเขาเขาก็ถามผมว่า จะจะเอาไว้ไหมหรือว่าเราก็บอกว่าท่านอยู่อย่างเงี้ยของท่านอยู่แล้ว ก็ไม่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 ลบหลู่ท่านหรอก แล้วก็ให้ท่านอยู่อย่างเงี้ยของท่านเถอะแล้วเดี๋ยวจะทำหาทำพิธีอะไรให้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยผมตัวผมก็เข้าเข้าไปดูที่ที่แก่งคอยมานะก็ก็เชื่อเรื่องพวกนี้ฮะแต่ว่าก็นัดว่าเดี๋ยว ผมพร้อมเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวตรุษจีนเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยครับก็จะจะจะบวงสรวงทำให้ท่านก็น้องก็มาเสียก่อน แล้วก่อนหน้านี้ก็ลุงที่มานอนนอนอยู่ที่อู่เนี่ยก็ฝันฝันกับคนตายทุกวันวันวัน วันโกนกับวันพระ ฝัน ฝันว่ามีมีศพ เกือบสิบกว่าศพอยู่ที่นี่แกก็ไม่ไม่อะไรอ่ะคิดว่าเที่ยวแรกก็คงไม่น่ามีอะไรพอวันโกนวันพระเที่ยวสองก็ฝันเรื่องคนตายอีก แล้วพอพอ วันพระที่สามก็เขามาเตือนเกี่ยวกับเรื่อง ว่าให้ให้รักษาความสะอาดมีแม่ผู้หญิง มาเตือนแกแกก็รับปากเขา แล้วก็พอที่สี่เขาก็ชวนลุงไปอยู่ด้วยอันนี้ลุงก็ปฏิเสธว่าไม่ไปอยู่แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์เนี้ยครับ มันเหลือธรรมชาติจริงพี่ เดี๋ยว